คำเตือน วัตถุจะถูกตัดโดยมืออาชีพที่ฝึกมา ซึ่งอาจจะอันตราย อย่าลองทำเองที่บ้าน
ผมจอห์นแมคเคอร์มอนและตั้งแต่ผมจำความได้ผมตัดหลายสิ่งเปิดออกเพื่อจะค้นหาปริศนาข้างในด้วยความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญเครื่องมือบัตรและเครื่องมือที่เหมาะสมทั้งหมดใช่เลยดูนี่สิคำตอบมักจะอยู่แค่การตัดถัดไปเท่านั้น ในตอนของวันนี้ของ Slice บุกเข้าไป ทำไมผมถึงได้ยินเสียงแก้วแตกเนี่ยเราจะบุกเข้าไปในบ้าน เซฟผมได้ยินเสียงคลิก แม้แต่แบงค์ เพื่อหาความลับเพื่อรักษาเซฟที่มีค่าของคุณและการอาชญากร ออกไปน่ากลัวหน่อยนะว่าไหม ทุกๆปีมีการโจรกรรมธนาคารระหว่าง หกถึง หนึ่งหมื่น แห่งทั่วทั้งสหรัฐ ซึ่งนั่นไม่รวมถึงการย่องเบาบ้านพักอาศัยเกือบ หนึ่งจุดห้า ล้านหลังต่อปี ผมกำลังจะค้นพบ ว่าบุกเข้าไปง่ายแค่ไหน ตู้เซฟแบบเข้ารหัส พวกมันมีค่าเท่าไหร่อยู่ทั่วทุกมุมโลกคอยปกป้องของมีค่าของคุณ ตู้เซฟเข้ารหัสความปลอดภัยสูง พร้อมความเป็นไปได้ในการเข้ารหัสมากกว่าหนึ่งร้อยล้านแบบเซฟแบบนี้คอยป้องกันของมีค่าของเรามานานเกือบจะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปี ผมนึกถึงทางที่ง่ายที่สุดเสมอเพื่อจะเข้าไปในตู้เซฟแบบนี้ก็แค่ตัดบานพับออก เปิดประตูออกมา จากด้านที่อยู่ตรงข้าม ฟังดูง่ายนะว่าไหม ผมเอาบานพับออกผมนึกว่าจะนำเลื่อยสักใบ มาตัดอะไรก็ได้ตามที่คอยยึด ตู้เซฟที่ด้านนี้ออกไป จะเห็นว่าไม่มีอะไรในนั้นยึดมันเอาไว้เลย ก็โอเคบางทีถ้าผมตัดตัวหมุนนี่ออกผมก็จะเห็น ที่ที่ทุกอย่างจะต้องเรียงกันสำหรับการเข้ารหัสเข้าถึงได้เท่านั้น เอาละก็ แน่นอนว่าไม่ทำให้ผมไปถึงไหนใช่ไหมมาเจาะมันออก แล้วดูว่าเราจะไม่สามารถแยกตัวล็อกหลังของกลไกหลักของเซฟนี่ออก แล้วก็สามารถเข้าไปถึงสิ่งที่อยู่ข้างใน
พูดถึงสว่านเหรอ
ใช่แล้ว
สว่านเนี่ยร้ายที่สุดเท่าที่หาได้เลยสว่านแม่เหล็กมันติดตัวเองกับผิวหน้าของงานโดยใช้แม่เหล็ก
มันเหมือนสวรรค์เล็กๆกดบนนี้ใช่ไหมฮะ โอ้ ผมว่าผมเจาะได้แล้ว ขอดูไฟฉายหน่อยสิ ก็สว่านของผมเจาะได้ไม่ลึกเท่าไหร่นะแต่ดูนี่สิ เหล็กกล้าไม่หนามากที่จริงมันเป็นคอนกรีตที่ด้านใน และมีประตูที่หนามาก ดูสิหนาเท่านิ้วของผมเลย และผมสงสัย ถ้าหากผมนำ ซิวอันใหญ่ แล้วก็ตอกล็อกนั่นออกซะ แล้วก็เข้าไปผ่านประตูนี่ แปลกอยู่นะเนี่ย เสียงนั่นมันเหมือนกับแก้วแตกเลย ผมกำจัดทั้งหมดออก คุณจะเห็น กลไกสำหรับล็อกแต่ประตูยังไม่ยอมเปิด แล้วทำไมผมได้ยินเสียงแก้วแตกล่ะเนี่ย ตอนนี้ผมคิดว่าได้เวลาตัดเซฟนี่ลงไปตรงกลาง ทำการไขปริศนาที่ยึดสิ่งนี้เอาไว้กับที่แม้แต่หลังจาก ผมกำจัดล็อกข้างในไปแล้ว ดูความหนาของคอนกรีตบนเซฟนี่สิ ยังมีอีกแผ่นที่ต้องเจาะผ่าน มาลากมันกลับไปที่ Slice Shop กำจัดเจ้าแผ่นนี้ แล้วดูว่าทำไม เรายังไม่สามารถเปิดประตูนี่ออกได้สักทีหนึ่ง เออ ไปกันเออ ถ้ายังมีอีกแผ่นต้องเจาะผ่าน แผ่นนี้ค่อนข้างบาง ซึ่งผมว่าจะแค่ตัดหมุดออก แล้วก็ดึงออกมา ก็เป็นแค่ ฝาที่งดงามจริงๆ มาหมุนเจ้านี่กันแล้วดูมันชัดๆกัน ก็ในที่สุดก็เปิดประตูเซฟได้แล้ว ทีนี้เราก็สามารถดูมันกันได้แล้ว ดูนี่สิ คุณไม่สามารถที่จะแค่ตัดบานพับออกแล้วก็เปิดประตูจากด้านที่อยู่ตรงข้ามเพราะว่ามีการป้องกันในตัวนี่ก็คือเอ่อช่องว่างคุณจึงไม่มีทางเข้าไปตัดมันออกได้เลยแล้วเราเจาะรูใหญ่ในนี้ แล้วผมตอก ซิลเข้าไป เมื่อผมทำแบบนั้นก็ได้ยิน เสียงแก้วแตก ผมทำแก้วแตกมันเดินเครื่อง ล็อกนิรภัย ตูม ทีนี้เซฟบ้านนี้ ก็อยู่ในโหมดล็อกยังถาวรเลยแล้วประตูนี้ก็ไม่มีทางเปิดออก หวัดดี มีใครอยู่ไหม เฮ้ย พวกเรามีกลอนที่ประตูหน้า ถ้าของคุณเหมือนกับผมก็อาจจะดูเป็นอะไรแบบนี้ ผมซื้อกลอนแบบนี้มาจากร้านฮาร์ดแวร์แล้วก็ติดตั้งมันเองแต่ผมสงสัยมาตลอดว่าที่จริงมีความแตกต่างระหว่าง กลอนจากที่ร้านฮาร์ดแวร์กับกลอนที่คุณซื้อมาจากช่างทำกุญแจมืออาชีพเพื่อให้รู้ผมก็จะท้าทายนักสะเดาะกลอนมืออาชีพ ให้บุกเข้าประตูพวกนี้แล้วดูว่าบานไหนที่เขาเข้าได้ก่อนจะต้องสนุกแน่เลยจอห์นแมคคามอนครับ
เป็นไงบ้างสกายเลอร์ทาว
คุณเป็นนักสะเดาะกลอนชั้นแนวหน้า
ครับเป็นอย่างนั้นเลยผมมีถุงพิเศษใบจิ๋วมาด้วยผมมีเครื่องมือส่วนใหญ่
โอ้ดูซะก่อนสิเนี่ย
ทำพิเศษเพื่อผมทำมือโดยคนอื่น
ให้ผมถามคุณบางอย่างซึ่งผมแน่ใจว่าทุกคนอยากจะถามเป็นเรื่องง่ายสักแค่ไหนที่จะบุกเข้าประตูบ้านที่พบโดยทั่วไป
ง่ายมากครับ
จริงเหรอ
แน่นอนเลย
วันนี้ผมมีความท้าทายมาให้คุณ
ได้เลย
มีประตูหน้าสองบานประตูเหมือนกันทุกอย่างเลยนะแต่กลอนข้างในพวกมัน แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
โอเค
แล้วที่ผมจะทำผมจะจับเวลาคุณและผมอยากจะเห็นว่าคุณ บุกเข้าประตูเร็วแค่ไหน พร้อมจะทดสอบไหมกลอนระบบพินสองอัน กลอนเกรดผู้บริโภคจากทองเหลืองราคาสามสิบดอลลาร์ และกลอนเกรดอุตสาหกรรมจากทองเหลือง และเหล็กกล้าผิวแข็งราคาสองร้อยดอลลาร์และมาเริ่ม สะเดาะกลอนประตูหมายเลขหนึ่งใน สาม สอง หนึ่ง แล้วก็เริ่มจับเวลาผ่านไปสองวินาที ซึ่งสกายเลอร์แน่นอนว่าฮะ
เปิดแล้ว
ไม่นะ
ใช่พูดจริงอ่ะเปิดแล้ว <laughs> นี่ไง
แค่หกวินาทีเอง นี่ก็คือกลอน ที่อยู่ด้านหน้าประตูบ้านของผมนะเนี่ย
<laughs> ผมยังไม่รู้ว่าคุณอยู่ไหนนะ
ค่อนข้างน่ากลัวนะว่าไหม มาดูกันว่ากลอนจากช่างทำกุญแจจะเป็นยังไงบ้าง
ได้เลย
และ ไป เอาเลย
เอาเลย
ทดสอบเครื่องมือเข้าไปในกลอนที่สองแล้วเราบอกได้แค่ว่าเขาทำได้ไม่เร็วเท่าเดิมอีกแล้ว
<laughs> ใช่ <laughs> เอ้ยเปิดสิ
สองนาทีสองนาทีแล้วนับอยู่นะเนี่ย
ไม่นี่มันไม่โอ้ย
พูดว่าไม่เยอะมาก
<laughs> โอ้ยยาก พอเราต้องบุกเข้าสิ่งที่ความปลอดภัยสูงก็ต้องการคนที่ใจเย็นกว่าผมมากเลยนะ
ก็ผมจะบอกความอดทนของผมหมดไปตั้งนานแล้ว เพราะว่าคุณเพิ่งใช้เวลาไปถึงสิบนาทีเลยนะเนี่ย
<laughs> โอ้
ถ้าผมให้เวลาคุณอย่างไม่จำกัดคุณคิดว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่เพื่อสะเดาะกลอนนั่น
ก็ด้วยเครื่องมือที่ผมใช้อยู่ผมต้องใจเย็นต้องหลายชั่วโมง
หลายชั่วโมงเหรอ
ใช่แน่นอนเลย
นานขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องใช้เวลาพักหนึ่งอะ
ก็ผมมีเครื่องมือที่จะทำให้เราเปิดกลอนได้ทำไมนักสะเดาะกลอนชั้นแนวหน้าของเราสามารถ บุกเข้าประตูหมายเลขหนึ่งกลอนที่พบได้ทั่วไปอย่างรวดเร็วนั่นมัน แค่หกวินาที แต่ประตูหมายเลขสองและกลอนจากช่างทำกุญแจเพิ่งใช้เวลาไปสิบนาที
โอ้
เขาว่าจะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง เพื่อสะเดาะกลอนอันนี้ มาตัดมันเปิดออกแล้วดูว่าทำไม บัตนี่ดูเหมือนกับไดโนเสาร์แก่ๆเลย
มันสวยดีนะว่าไหม
มันสวยเชียวเหรอ
ก็ปกติคนจะดูมันว่าเฮ้สว่านแท่นแต่ที่จริงแล้วเป็นเครื่องกัด
ใช่ เครื่องกัดอุตสาหกรรมนี้ตัดด้วยเพลาหมุนที่แม่นยำ ซึ่งจะตัดชั้นของเหล็กกล้าซึ่งบางหนึ่งในหนึ่งพันของหนึ่งนิ้ว ก็มันควรทำให้ตัดได้แม่นยำ เพื่อที่เราจะรู้ว่าทำไม นักสะเดาะกลอนชั้นแนวหน้าของเราถึงสะเดาะกลอนนี้ได้เร็วนักเหวี่ยงมาได้มะ ดูนี่สิโอเคกลอนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันเคยเป็นลิ้นตาย นี่เป็นฝาครอบที่ ตั้งอยู่ด้านบนนี้แล้วก็แน่นอน นี่คือเอ่อนี่คือกลอนที่นักสะเดาะกลอนชั้นแนวหน้าสะเดาะมันได้ในแค่หกวินาที นี่คือกุญแจคุณจะเปิดประตู เมื่อไร้กุญแจพินพวกนี้เนี่ยมีความสูงต่างกันเพื่อปกป้องประตูมันจึงล็อกสันพวกนี้ บนกุญแจ ที่ทำให้พินพวกนี้เรียงตัวกันอย่างสมบูรณ์ คุณจึงไขประตูได้ซึ่งก็เข้าท่าทีเดียวเพราะว่ากุญแจทุกดอกมีสันที่ต่างกันไปคุณสอดกุญแจเข้า โอ้ดูนี่สิเห็นไหม พินเล็กๆมันเคลื่อนที่ต้านกับสปริงดันโดยสันของกุญแจดอกนี้ ซึ่งตอนนี้พินสูงไม่เท่ากันแต่เมื่อสันนี้เข้าไปก็เคลื่อนมันที่จริงแล้วเนี่ยมันไปเคลื่อนที่พินแล้วทำให้เรียงกันว้าวดูนั่นสิ ตูม ทั้งหมด เรียงกัน และแล้วทรงกระบอกก็หมุนได้สมบูรณ์น่าเหลือเชื่อมาก นักสะเดาะกุญแจแนวหน้าของเราสามารถเจาะเข้าไปในระบบนี้ได้อย่างง่ายดายเพราะว่า สิ่งที่เขาทำกับเครื่องมือมันทำให้ พินพวกนี้ เรียงกัน เพื่อที่เขาจะได้เข้าถึงกลอน ของเรา แต่พอไปที่ประตูหมายเลขสอง กลอนอันนั้น มันท้าทายจริงๆ กลอนนั้นที่เขาไม่สามารถสะเดาะได้และเขาต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง มันจะต้องเป็นระบบที่ ต่างกันกับอันนี้ไปดูหมายเลขสองกันเลย เหล็กกล้าผิวแข็งหนักกว่าไอ้กลอนของเรา ผมจะโจมตีมันด้วยเลื่อยสายพาน และจริงๆนะ ช่วยลุ้นกันหน่อยสิ เรากำลังคืบหน้าอย่างช้าๆแต่ว่า เราตัดเสร็จแล้ว โอเคมาดูกันสิ่งที่เราเพิ่งตัดไปกันในพินนี้ พิน ในกลอนที่เห็นอยู่นี้ ดูใหญ่กว่ามาดูหนึ่งในพวกมันใกล้ๆกันนะ ลองดูสินี่น่าสนใจทีเดียวจริงๆพินนี้ดูแตกต่างอย่างมากดูพินนี่มันเรียวลง คือว่าคุณดูกุญแจนี่ให้ใกล้ๆดูนี่สิ ดูมันซะก่อน ไม่ใช่แค่กุญแจนี่มันสูงขึ้น แต่มันยังเอียงจากข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่ง แตกต่างอย่างมากกับกุญแจในประตูหมายเลขหนึ่งกุญแจประตูหนึ่งแค่ขึ้นลงดอกนี้ทั้งขึ้นลงและก็เอียงด้านข้างด้วย ดังนั้นคุณจะต้องชนสันที่ถูกต้องบนส่วนที่เรียวลง เพื่อยก พินนั่นให้เข้าที่แล้วก็เรียงพวกมันทั้งหมด นั่นเป็นสาเหตุที่นักสะเดาะกุญแจแนวหน้าของเราไขมันอย่างลำบาก ระวังโจรสะเดาะกลอนผู้บริโภคได้โดยยกพินทั้งห้าสู่ความสูงที่ถูกต้อง พินกลอนอุตสาหกรรมมีมุมด้วยและต้องถูกยกแล้วก็ถูกหมุนเพื่อทำให้ล็อกทำงานทำให้การสะเดาะมันท้าทายอย่างมาก ล็อกที่เห็นเนี่ย แน่นอนว่าคุณอยากจะใช้ที่บ้าน ไม่มีใครสะเดาะกลอนนี้ได้ แพมแมดวิชาจากธนาคารพาณิชย์นั่นเธอ บ้ามากพอนะ <laughs> ที่จะยอมเปิดธนาคารให้เราวันนี้ ผม จอห์นแมคเคอร์มอน ผมกำลังจะหาทางบุกเข้าตู้นิรภัยของคุณ
โอเคค่ะ
ในการค้นคว้าของผมผมก็ได้ยินมาว่าคนที่มีประสบการณ์คนที่รู้ว่าทำอะไรอยู่สามารถจะบุกเข้า ตู้นิรภัยโดยใช้หูฟังของแพทย์เพื่อฟัง กลไกของล็อกนั้น จากนั้นก็สามารถเปิดมันออก ได้ยิน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นข้างใน คุณเคยเห็นเกิดขึ้นไหม
เออเห็นแค่ในหนังอะครับ
อืม เมื่อโจรโดยทั่วไปต้องแข่งกับเวลาอยู่เสมอผมให้เวลาตัวเองหกสิบวินาทีเพื่อเจาะตู้นิรภัยนี้ ประตูกั้น หูฟังของแพทย์ ผมควรจะสามารถได้ยิน เสียงคลิกเล็กๆที่ทำให้คุณใส่รหัสมันได้ถูกต้อง มีบางอย่างอยู่ตรงนั้น เจ็ดสิบสี่ สี่สิบสอง สามสิบสองผมกำลังทำมันไปได้สวยเลย ฟังดูเหมือนผมจะพยายามเจาะตู้นิรภัยนี้นานเกินไปหน่อยแล้ว ผมว่าได้เวลากลับไปที่ Slide Shop แล้วก็หาว่าจะมีทางไหนบ้างไหม ที่คุณจะสามารถฟังเสียงรหัสนิรภัยนี้ แล้วก็ถอดรหัสรีและเจาะตู้ให้เราตัด ประตูแบงค์ของเรา สูง แปด ฟุต หนักถึง สามพัน ปอนด์และมีความหนา สิบเอ็ด นิ้ว บุกเข้าห้องหนึ่งในนี้ต้องใช้หนึ่งในเครื่องมือร้อนที่สุดในคลังแสงของโจรปล้นแบงค์นี่ผมพาตัวเองมาเจออะไรกันแน่นี่ฮะผมได้ยินว่าให้เตรียมตัวให้พร้อม เพื่อการตัดที่ร้อนมากๆ
ร้อน เจ็ดพันห้าร้อย องศานะ Thermic Lance นี่เป็นแท่งหนากับหนึ่งนิ้วเราจุดไฟแท่งนี้ส่งออกซิเจนตรงผ่านมันแล้วได้ความร้อนที่เหลือเชื่อ
Thermic Lance แท่งเหล็กกล้ากลวง ใส่ด้วยสายเหล็กกล้าผสม ยี่สิบห้า เส้น จุดประกายไฟ เจ็ดพันห้าร้อย องศา ในสภาพแวดล้อมออกซิเจนล้วนๆ ประตูนี้ถูกออกแบบให้ทนทานมากกว่าชั่วโมงของการจู่โจมจากผู้โจมตี ผมสงสัยว่ามันยังรวมถึงคบไฟร้อนไหมใช่ เรากำลังติดไฟแน่นอนดูนี่สิ สแตนเลสสตีล แล้วก็มีชั้นของคอนกรีต ซึ่งข้างในของคอนกรีตนี้ ทั้งหมดเลยมันถูกเสริมด้วยชั้นเล็กๆของเหล็กกล้า แน่นอนคอนกรีตนั้นยังช่วยให้มันกันไฟด้วย ผมว่าเราเอามันกลับไปที่ Slide Shop วางนอนลง แล้วเราก็มาเปิดดูข้างในกัน เราตัดประตูนี่ออกมาแล้วที่ Slide Shop แห่งนี้ ผมว่าผมพร้อมจะตัดมันต่อไป แล้วหาว่าเราจะใช้หูฟังของแพทย์เพื่อเข้าไปได้ไหม ผมมองจากมุมมองของด้านบนของสิ่งที่ผมควรจะฟังมันนะนะ ว้าว ผมได้ยินเสียงคลิกหลายครั้งเลย การตัดถัดไปของผมอยากจะให้เฉียบคม ผมอยากจะเห็นว่าผมทำให้มันยังทำงานอยู่ เพื่อดูว่าจะได้ยินเสียงคลิกไหม มาตัดกันเลยโอเค ทีนี้ถ้าผมหมุนลูกบิด เอาละมันเหมือนกับค้อนตรงนั้น โอเค ดังนั้นผมเห็นล้อบางส่วนหมุนอยู่เห็นล้อทั้งหมดหมุนไหมล่ะเห็นไหม พวกคุณได้ยินเสียงคลิกด้านบนนี้ได้เลยใช่ไหมผมควรจะ สามารถจะตัดด้านนี้ออก แล้วเราจะดูตรง เข้าล็อกได้เลย โอเค ผมอยากบุกเข้าประตูกั้นก็อย่างแรกดูที่คอนกรีตที่ผมต้องเจาะผ่านสิเหล็กกล้า และด้วยหูฟังของแพทย์ผมควรจะสามารถได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้น ผ่านทั้งหมดนี่ ซึ่งทำได้คุณได้ยินความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นในนี้ เมื่อผมหมุนมันตอนนี้เราสามารถเห็นได้ด้วยตาเมื่อมัน ดังคลิกและเสียงที่แตกต่างกัน ซึ่งถูกทำขึ้นภายในล็อกนี้ มาจัดเรียงแผ่น ทั้งหมดด้วยพิน แล้วเราจะเรียงชิ้นบนสุดขึ้นก่อนซึ่งมีร่องของเราตรงนั้นเห็นร่องไหม เรียงแล้วทีนี้คุณต้องหมุนไปทิศทางตรงข้ามแล้วเมื่อคุณหมุนมันก็ จะจับแผ่นล่างสุดมันจับแผ่นที่สองมันจับแผ่นที่สาม เราจะเรียงมันขึ้นตรงที่ควรอยู่ ดูสิ แล้วหมุนทิศตรงข้ามอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าจะสามารถเห็นมันได้ ก็ยังเรียงมันลำบากเพราะว่ามันเที่ยงตรงมากๆ โอ้ เราเพิ่งปลดล็อกประตูนิรภัยได้สำเร็จลองนึกถึงภาพพยายามทำมัน โดยฟังด้วยหูฟังของแพทย์ มันมีเสียงคลิกแล้วก็อีกคลิกไม่มีคลิกไหนที่มีความหมายอะไรเลยดังนั้นหูที่ไม่ได้ฝึกซ้อมมาอย่างผม มันก็ฟังไม่ออกตู้ฝากที่มีค่า กุญแจสอง เพื่อเปิดมันออก หนึ่งของธนาคารอีกหนึ่งของคุณ ทำไมต้องใช้สองดอก มาเริ่มตัดกันแล้วดูว่าอะไรอยู่ข้างในนั้น โอ้ว้าว คุณมีคาน ทั้งสองด้านแล้วก็มีเสา เมื่อคุณหมุนกุญแจส่วนตัว เสานี้ เข้าไปไม่ได้เพราะว่าไม่มีทางผ่านเข้าไปทีนี้ด้วยกุญแจธนาคารเสาควรจะมีทางผ่านเข้าไปได้ดูสิ ว้าว นี่มันเหมือนกับล็อกคู่เลย ซึ่งทำงานพร้อมกัน ที่จริงแล้วมีหนึ่ง หนึ่งกลไกที่สมบูรณ์ ทำงานด้วย สองกุญแจ แจ๋วเลยใช่ไหมล่ะเนี่ยฮะ